โอ้ยหลามาแล้ว
ปาดคือเป็นตาหักแท้มื้อนี้ หน้าคือใสปิงบิงแท้ ได้ยินข่าวว่าสิ
โอ้มาเป็นสาย
เออ
โอ้เพิ่น เสี่ยวเพิ่นเนี่ยนะ
ปาดแม่
สวัสดี
ทำไมดูหน้าเด็กจังเลย ใส่แว่นเขาอ่ะ
หน้าเด็กเลย
พี่น้องอ่านกันใส่เนาะ
เมื่อวานนี้เพื่อนท่วงว่าเถ่าแม่ โอ้ยรับไม่ได้
มีคนโทรเออโทรบอก
แม่นมาเลยครับ
ว่าจังใด
เป็นหยังคือไข่แท้
บ่ค่อยม่วนเมื่อย
บ่ได้นอน
ได้นอนนอนบ่หลาย
เออ พักผ่อนเยอะๆนะแม่หน่อย ครับ ปูสาดไว้แม่ เอานี่เป็นโรงเรียนคือมันหยังวะ บ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาเร็วแท้
อ๋อพี่ไม่อยากจอดรถที่ไหน
ทางฟุตบาท
มาถึงนานแล้วเหรอแม่
เพิ่งมา
ไปทางไหนมา
แองจี้อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นแองจี้ป่ะ
เจ้าไปประกาศโทรโข่งอยู่ใส่มา
แหม
เสียทัศนียภาพ
ประกาศโทรโข่งใหญ่แหม
ฮะ
ไปประกาศโทรโข่งใหญ่ใส่มา
โอ้ โรบินสัน
แต่บ่ได้เสียโน่นนี่บรรยากาศ
สุรินทร์มันบ่
แม่น
ไปอยู่คืออยู่สุรินทร์แถว
ข่อยชนะเลือดว่าเอาสารลงให้นะ
ไปกิน MK
อ่ะไม่เดี๋ยวประกาศอะไรลูก
เอาบ่ตกแท้แน่นอนเวลานี้ผ่านไปแล้ว
พูดมันไหนไปหุ่นทัน
คือไม่ได้พูดหนาขาวๆแท้
มื้อนี้โปรโมชั่นสูตรพิเศษ บัตรหน้างาน 120 บาท บัตรออนไลน์ 99 บาทเท่านั้นเองครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
สอดแจ้งบ่
บ่รู้ว่าสิได้ไรเมื่อใดอีกเด้
แม่น
ครับ
สอดแจ้งบ่มื้อนี้
โคโลมือเช้านี่เท่าไหร่6:30
ตี
บายอันเนี้ย
เห็นหอดอีตะเวน
แม่น
ได้อยู่เบิ่งอยู่บ่
อย่างอันยะ
อิหยัง
อย่างอันยะ
ขยะดิเห็นบ่แดนเซอร์เพิ่นไปกวดนั่นอาญาเลย
เป็นภาพที่นี่เนาะ
น่ารักเลย
เรื่องดี
แม่น
กิ๊บแหม
เอาให้จักอันเนี้ยสิปัก
ท่านได้แต่ใดมา
โอ้อยากได้จักอันเด้
นี้ท่านได้แต่ใดมา
โอ้พี่ฮอตดีก็มาไทยน้ำมูตัวมื้อนี่
ถ่ายตัวมันอยู่ใกล้ตัว
เด้สุเทียคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดสนอกว่า
เสืออยู่ในหลืบแล้วเขาเจ้าทายย่ำใด
มื้อนี้เขาจะเท่าเฮาให้เต้น
ติ
ใกล้
อยู่ใกล้เด้
เบาวันนี้แม่ปึก็มานะครับ แม่ปึแม่ปึ
มาทุกวันนะลังมืออาหาสมงกับบ่
ว้าแม่ปึชิวๆแม่
สร้างว่า
เปิดได้เน็ตเร็วเน็ตซ่า
ต้องเปลี่ยนโป้เลย
เปิ้นไปโป้ได้บัดฮะ
โป้พันกว่าบาทได้จังสิสูก็ได้
ก็พันกว่าได้ล่ะนี่
โอ้ยมาความใหม่ไปเตะกับหัวให้เนาะ
ความป้องกัน
นะครับฝนมาแล้วแต่ว่าบ่ตกดอกมื้อนี้
บ่ตก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลมพัดมาแต่แรง
ชื่อว่าดวงดี
เบิ่งเอาครับว่าช่องใดมาไทยหลายเนี่ยนะ ยางเด้อยางเด้อยางยางยาง
เอาตกเราคือเป็นเอาเอาใช่ปะเนี่ย
เอาใส่ดอกแม่
เอามันเอาเอาร้อนๆอ่ะ
แม่นเราน้ำบ่อาบมา
ไม่รู้
แซ่บบ่ตรงมือพลังอื่น
ก็คือพอการเลย
อย่าง
มีหยังดอก
บีไปนอนบ้านบ่
ฮะนอนบ้านใดเออ
ไปกัดนิ้ว
คุ้มบ่
กลับบ้านมาวันนี้
เดี๋ยวค่อยเอาคลิป
มาโบไหม
นี่
เนี่ยก็
เขามีไหลบ่
มีจ้ามือสุดท้ายจ้า
เอาใช่ว่าเมื่อวานน่ะมื้อสุดท้าย
ดอลลาร์ไทยบาท
เอาอันนั้นกบเอา
แต่ว่าเบื้องหน้าแต่ละคนก็ยังบ่ได้นอนนี่แหละทั้งแม่หน่อยทั้งพ่อเอกทั้งอุ๋งหญิง
นี่ยังกับข้าวเผา
ฮะ
อย่างจ้ะ
แล้วดูกับเพื่อนอยู่
ขออนุญาตนะคะ วันนี้มดเยอะนะคะ ไม่ต้องเดินบ่อยโอ้กับข้าวโอ้ยพ่อกับข้าวก็ฝากพ่อ
เออมีหอกกำ
เรื่องเห็ดฮ้อนๆเลยยังฮ้อนๆอยู่เลย
โอ้ฮ้อนๆเลยมาเดียว ได้กินนี่แหละฮ้อ
อิ่มแล้วไหม
เอาจากน้อยพูละไม่ได้กินเดี๋ยวนี้นี่
อันนั้นมีเนื้อลวกน้ำ
เสียบี้ก็เอาปลามาดิสิมกหมอปลาให้กินอยู่
เดี๋ยวน้ำจิ้มมานำ
เมื่อคืนนี่ไปตลาดกับพ่อเอกไหม
ตลาดไหน
ตลาดดีเกตเนี่ยพอวางปุ๊บ ดิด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 เนี่ยเสมียนไหม
เอาเจ้าไปนอนสีเกียรติเต็มขึ้นเนี่ย
ก็นอนอยู่ในสีเกตไหมเราออกมา50 โลนี่ไหม
โอ้เอามันบ่ไกลติ
บ่
ไกลจะมาในเมืองไกล
งานไปบ้านนั่นประมาณ6 กิโล
เออ
50 กิโลนึงไหม
เอาแม่นเมื่อคืนมันอยู่คุมพ่อเอกดิตำบลหนองคู่บ่เมื่อคืนนี่
ตำบลหนองไห้กับตำบลอันแกงเห็ดกับเนื้อลวกกับเนี่ย
อันนี้เต้นไผนี่เต้นเสียนนท์ติ
เต็นศูนย์รวม
แกงเห็ดใส่ผักหวานแกงอะไรเห็ด
ไม่หน่อยเราบ่ได้นอนติเราก็เป็นหนาเมื่อย
หน้าแดงเบิด
นะ
มีดำ
เออกางเกงก็เท่แท้กางเกงไหมหลายบ่จักโต
โอ้ยเต็มห้อง
เต็มห้อง
หลายเลยเห็นบ่
เต็มห้องตุ๊กตาเต็มอีกแล้ว
หลายร้อยโตคนละ
เอาออกดูเศร้าเต็มหลาย
ตัวใหญ่ๆก็มี
เสียได้บุญหลายแท้เมื่อใดได้เมื่อไปนี่
กำลังบอกนี่แม่อยู่ให้แม่หาหมูก่อน
เมื่อใดบ้างอยู่บ้านพุ่นละ
ถามว่ามันมีอีหลีบ่มีเราเฮ็ดแถวโครงการนี้ก็สิเฮ็ด
เออ
เพราะว่ามันบ่มีหมองอยู่แล้ว
ไม่ทางได้จะของอุ้ยมองอยู่จะก็ออกว่าจะของอุ้ยมอง
ตัวน้อเจ้าของก็สิได้บุญ FC ผู้เอาให้ก็สิได้บุญน้ำตัวน้อ
พี่มอนก็สิได้ลือซอยเพิ่น
อ่า
สีส้นตัวกับสีเฮงไหนสัน
ประมูลอันนี้ได้ไหมลาบูบูตัวใหญ่ๆอ่ะ
ลาบูบูนี่จะได้
เอาแฟนเขาอยากได้ไหมเขาจะประมูล
เริ่มต้นที่500,000ลาบูบูตัวใหญ่
500,000 500,000
เริ่มต้นที่500,000
500,000
500,000เลยบ่คือสิแพงแท้
500,000ได้อยู่แสนสาหัสถึงเด้อ
มื้อหนึ่งซะไปเอา
กะมือหนึงแหละอันกองใหญ่ๆน่ะ
บ่มื้อหนึ่งไหมบ่เป็นมื้อหนึ่งดิ
มือหนึ่งบ่ได้ฮอตกล่อง
ขาย20,000จ้ามาสองสาม
เดี๋ยวไปขายตัวนี่
ฮะ
ธุรกิจ
ต่อต่อ
อันน้อยๆนั่นมืออันน้อยๆนั่น
ของอามีแล้ว
เอามีได้สิมาถามเฮ็ดหยัง
ไม่เอาอาอยากได้ตัวใหญ่เนาะ
เอามาแล้วนางเอกนางเอกมาแล้ว รักษาภาพลักษณ์ไปลูกรักษาภาพลักษณ์เรียกว่าเขาจะรักษาภาพลักษณ์นั่นน้อยๆนี่ก็กันแล้วเราจะรักษาภาพลักษณ์เอาแล้วของของเขาจะรักษาภาพลักษณ์เลย
อันนี้คู่หมอนคางไหมคู่หมอนคางไหมเพลงอะไรอ่ะ
กดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากประมูลตุ๊กตาน้ำอีหลาครับ
ย่างตรงๆแม่แม่ยืนตรงๆแน่
เออทั้งได้บุญทั้งได้ตุ๊กตา โอ้ เพิ่นฮู้จักอยู่แม่
เอิ้น FC มา
เดี๋ยวผมก็เห็นไฟบูบาบบูบาบดอก
มาจ้ะ
ครับ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ ปลอดฝนนะครับ สาวน้อยปลอดฝนเด้อพี่น้อง เชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งหมอลำครับ บัตรหน้างาน 120 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ